ระหว่างหนูกับเงินหนึ่งแสนในกระเป๋าพี่จะเลือกอะไรคะ
เงิน ฉันเลือกเงิน
พี่แน่ใจนะคะ
แน่ใจสิ
ถ้างั้นพี่ก็เอาเงินนั้นไปเลยค่ะ
จริงเหรอ นี่เธอให้ฉันจริงๆเหรอ
อืมเอาไปเลย ระหว่างหนูกับเงินหนึ่งแสนในกระเป๋าพี่จะเลือกอะไรคะ
ว่าว่าไงนะ
ระหว่างหนูกับเงินหนึ่งแสนในกระเป๋า พี่จะเลือกอะไรคะ
แล้วทำไมพี่ต้องเลือกอ่ะ
ก็หนูจะให้พี่ไงคะ
หนูจะให้ตัวหนูกับพี่เนี่ยนะ
แสดงว่าพี่จะเลือกหนู
เปล่าอ่ะพี่แค่อยากรู้เฉยๆว่าถ้าพี่เลือกหนูเนี่ย หนูจะให้ตัวเองกับพี่เหรอ
ใช่ค่ะถ้าพี่เรียกหนูพี่ต้องรับหนูไปเลี้ยง
ฮะ
พี่ก็เห็นว่าหนูเดินไม่ได้ หนูจำเป็นต้องมีคนดูแล
แล้วพ่อกับแม่หนู ไปไหนแล้ววะ
ตายไปหมดแล้วค่ะหนูรอดมาคนเดียวสรุปพี่จะเลือกหนูหรือเงินนั่นคะ
ตกลงว่าพี่เลือกหนูครับ
จริงเหรอคะ
แล้วพี่ต้องทำยังไงต่อ
พี่พาหนูไปที่บ้านของพี่ได้เลยค่ะเอาเงินนั้นไปด้วยนะคะ
อ๋อ โอเค อ่าถึงแล้วครับ
พี่อยู่คนเดียวเหรอ
อืม
พี่โกหกพี่ไม่ได้อยู่คนเดียว
อ๋อ เมื่อก่อนก็ใช่ แต่ว่าตอนนี้พี่อยู่คนเดียวจริง
แล้วคนนั้นคือ
ๆน้องสาวพี่เองอะ เสียไปเมื่อสองปีก่อน
ทำไมล่ะ
เขาป่วย
พี่เสือถ้าหนูไม่อยู่แล้วอ่ะพี่ต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะ
ไม่ ไม่พูดแบบนี้สิฟอร่าเดี๋ยวหนูก็ดีขึ้นนะเชื่อพี่
หนูไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เสือให้หนูไปเถอะนะ
ไม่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 เอาแบบนี้ฟอร่า อดทนหน่อยสิอีกนิดเดียวเองนะ
หนูทนมาหลายเดือนแล้วพี่เสือให้หนูไปเถอะนะ หนูรักพี่นะพี่เสือ
พี่ก็ รักฟอร่าเหมือนกัน
หนูเสียใจด้วยนะคะ
อืม แล้ว หิวไหม กินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยค่ะพี่จะทำให้หนูกินเหรอ
อืม อยากกินอะไรอ่ะ
หนูอยากกินข้าวหมูทอดค่ะหนูชอบ
เหมือนฟอร่าเลย
อะไรนะ
อ๋อ งั้นหนูรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปทำมาให้กิน
ค่ะ
นี่เด็กโง่ บ้าเลยไงฮะให้เลือกระหว่างตัวเองกับเงินหนึ่งแสน ใครมันจะไปบ้าเลือกเด็กเดินไม่ได้แบบแกวะ
ขอกระเป๋าใบนี้คืนด้วยครับ
คะ
กระเป๋าใบนี้ครับที่มีเงินอยู่ข้างในหนึ่งแสนบาท
แต่นี่มันกระเป๋าฉัน จะมาขอกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง แกเป็นใครฉันยังไม่รู้จักเลย
ผมเป็นเลขาส่วนตัวของท่านประธานบริษัทร้อยแปดไลท์บริษัทที่คุณเพิ่งมาสัมภาษณ์งานมาไงครับ
แล้วไงอะคะมันเกี่ยวอะไรกับเงินแสนของฉัน
ก็เงินเนี้ยเป็นของคุณหนูนิชา ลูกสาวท่านประธานบริษัทครับ
ว่าไงนะ อีเด็กนั่งวีลแชร์คนนั้นเนี่ยนะ
ใช่ คุณได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ถ้าคุณไม่คืนกระเป๋าใบนี้ผมเนี่ย ผมรับรองได้ว่าคุณไม่ได้งานนี้แน่ๆคิดดีๆนะ เงินเดือนน่ะ ในตำแหน่งที่คุณสมัครงานไว้น่ะมันมากกว่าแสนนะ
เออ คืนก็ได้ แต่ฉันจะได้งานจริงๆใช่ไหม
ได้แน่ๆครับผมอ่ะเป็นคนดูแลเรื่องนี้เองไว้เจอกันนะครับคุณบิวตี้
เฮ้ยเด็กเวรนี่เป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยกล้าดีไงมาหลอกฉันฮะ
อร่อยไหม
เป็นเมนูหมูทอดที่อร่อยที่สุดในโลกที่หนูเคยกินมาเลยค่ะ พี่นี่ทำอาหารเก่งจริงๆเลยนะคะ
ขอบใจนะ
งั้นหนูกลับบ้านก่อนนะคะ
เอ้ย ขาหนู
ทำไมเหรอคะ
เอาแล้วไหนตอนแรกบอกว่าเดินไม่ได้อ่ะโกหกพี่เหรอ
หนูไม่ได้โกหกค่ะ ตอนแรกหนูเดินไม่ได้จริงๆ ค่ะหนูเป็นตะคริว แต่ตอนนี้หนูหายแล้วค่ะ
แล้วพ่อแม่อะ
เสียไปแล้วจริงๆค่ะ พี่ก็เลยต้องมาดูแลหนูไง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ยินดีด้วยนะคะพี่เสือ หนูรับพี่เข้าทำงานค่ะ
งาน งานอะไรอ่ะ
งานที่พี่ไปสัมภาษณ์เมื่อเช้าไงคะ เป็นบริษัทของพ่อหนูเอง สงสัยอามอนจะมาแล้ว งั้นเราไปหาอามอนกันค่ะ
นี่เป็นเอกสารการทำงาน ยินดีด้วยครับคุณเสือ คุณได้งานที่บริษัทร้อยแปดไลท์
เออ คุณคือ
ผมคือเลขาส่วนตัวของท่านประธาน มาช่วยคุณหนูนิชา คัดเลือกพนักงานใหม่ครับ
ไว้เจอกันนะคะพี่เสือ เวลาพี่ไปทำงานก็คิดซะว่าหนูเป็นน้องสาวของพี่นะคะ ส่วนเงินแสนก้อนนั้น หนูให้เป็นค่าตอบแทนที่พี่ทำข้าวหมูทอดให้หนูกินนะคะ
อะอะไรนะ
ไม่ต้องตกใจค่ะ หนูให้จริงๆ อามอนไปกันเถอะ
นึกว่าจะได้ตังค์มาช้อปปิ้งเล่นๆ ไม่เป็นไรหรอก รอใช้เงินเดือนดีกว่า เงินเดือนออกแล้วฉันซื้ออะไรดีนะ เฮ้ย บ้านี่ตกใจหมดเลย สงสัยจะโทรมาแจ้งผลสัมภาษณ์สินะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบิวตี้ จากบริษัทร้อยแปดไลท์นะครับ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณได้งานที่บริษัทของเรา
ค่ะ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่จะไม่ใช่ตำแหน่งที่เราสัมภาษณ์คุณไปนะครับ
ฮะ หมายความว่าไงอะคะ แล้วคุณจะให้ฉันทำตำแหน่งอะไร
จากที่เราสัมภาษณ์คุณบิวตี้ไป ศักยภาพของคุณน่ะเหมาะกับงานเอกสารมากกว่านะครับ
งานเอกสาร เก็บบ้าหรือไงคะ โปรไฟล์ฉันดีขนาดนี้เนี่ยนะให้ทำงานเอกสาร
ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงจะเป็นแค่งานเอกสาร บริษัทเราก็มีฐานเงินเดือนที่มากกว่าที่อื่นอยู่แล้วนะครับ
เท่าไหร่
สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่น เก็บบ้าหรือไงคะ นี่ฉันมาสมัครงาน เป็นผู้จัดการเงินเดือนแสนหนึ่ง ไม่ได้มาสมัครงานเป็นพนักงานเอกสารบ้าอะไรเนี่ย ได้เงินเดือนแค่สามหมื่นฉันไม่เอาหรอกนะ
ถ้าคุณบิวตี้ไม่สนใจ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทางเราเข้าใจ
เออ ไม่สนเว้ย จะไปหาใครมาทำก็ไปเลย ฉันไม่เอาด้วยหรอก อะไรวะ
ผมทำตามสัญญาแล้วนะคุณบิวตี้ ที่ว่าจะรับคุณเข้าทำงาน แต่คุณไม่เอาเองนะครับ <laughs>